สวัสดีครับผมตุลนะครับช่อง Tarot with Tul นะครับผมวันนี้นะครับผมจะเป็นการมาทำนายดวงชะตาราศีนะครับประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมโดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีพฤษภนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะครับสวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับผม หมอตุลนะครับได้ทำการแบ่งการทำนายออกเป็นสี่ช่วงนะครับการงานการเงินความรักคนมีคู่และความรักคนโสดนะครับใครที่อยากจะดูในช่วงไหนสามารถกดเข้าไปในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับหมอตุลทำ timestamp มาไว้ให้นะครับผม แล้วก็ ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับหมอตุลขอบอกแนวทางในการทำนายของหมอตุลไว้ก่อนนะครับการทำนายดวงของหมอตุลนั้นนะครับจะเป็นการเปิดจิตนะครับรับเอาพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังของจักรวาลนะครับมาที่ตัวหมอตุลนะครับและใช้พลังนั้นนะครับทำการอ่านไพ่ยิปซีนะครับให้กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับดังนั้นแล้วหากพลังงานที่ส่งออกไปนะครับเป็นพลังงานด้านสว่างหรือพลังงานบวกก็สามารถที่จะเปิดจิตแล้วก็รับพลังงานนั้นไปได้เลยนะครับแต่ถ้าว่าเป็นพลังงานด้านลบหรือพลังงานด้านมืดนะครับหมอตุลก็จะทำการแนะนำหาทางป้องกันให้นะครับผมด้วยความรู้และประสบการณ์ที่หมอตุลมีนะครับโดยยึดหลักแนวทางของพระพุทธศาสนาหรือหลักทางสายกลางในการให้คำแนะนำด้วยนั่นเองนะครับผมเอาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับดวงการงานชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงนะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับขอดวงการงานนะครับ ของชาว ราศีพฤษภด้วยนะครับ ขอดวงการงานชาวราศีพฤษภ ประจำเดือนกันยายนนี้ด้วยนะครับ ขอดวงการงานนะครับสำหรับดวงการงานนะครับชาวราศีพฤษภโอ้เปิดเดือนมาเนี่ย ค่อนข้างจะวุ่นวายเลยนะเข้าสู่เดือนกันยายนปุ๊บเนี่ยโอ้โหมีความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นในหน้าที่การงานของคุณนะครับมีพลังงานของความเป็นเผด็จการเผด็จมากจนเกินไปนะครับไม่ว่าจะมาจากคุณหรือมาจากเจ้านายคุณก็เป็นไปได้นะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยต้องระวังอารมณ์ตัวเองเป็นพิเศษเลยนะครับอาจจะหนักไปในทางพันเดชแล้วก็ทำให้เกิดความปั่นป่วนขึ้นภายในองค์กรของคุณก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าว่าคุณทำงานประจำนะครับเจ้านายอาจจะส่งโหช่วงนี้เจ้านายเด็ดขาดเหลือเกินนะครับมีอะไรก็แบบโอ้โหไม่ค่อยจะประนีประนอมนะครับทำให้นะครับเกิดความกดดันแล้วก็เกิดความปั่นป่วนขึ้นภายในองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะมีพลังงานสองด้านนี้มาเลยนะครับแล้วก็รุนแรงมากนะครับอย่างที่หมอตุลบอกบอกไว้ในหลายๆคลิปนะครับว่า การที่เราจะบริหารองค์กรให้ดีนะครับเราจะหนักไปทางใดทางหนึ่งไม่ได้เลยนะครับถ้าเราหนักไปในทางพระเดชเนี่ยครับก็จะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นแบบนี้นะครับแต่ถ้าหนักไปในทางพระคุณนะครับพระคุณนี่ก็หมายถึงว่าอ่าหนักไปทางอิทธิพลนะครับใจดีเกินเหตุนะครับเราก็จะทำให้ลูกน้องไม่เกรงใจเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าทำให้คนในองค์กรเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ค่อยจะร่วมมือกันเท่าไหร่นึกออกไหมครับต่างคนต่างจะเอาแต่ตามตัวเองเป็นหลักนะครับซึ่งก็ไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่จะทำให้การบริหารภายในองค์กรได้ดีนะครับเราจะต้องอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างพระเดชนะครับแล้วก็พระคุณนะครับอ่าอย่าแข็งเกินไปอย่าอ่อนเกินไปนะครับพระเดชนี่ก็คือการใช้อำนาจนะครับพระคุณนี่ก็คือการใช้อิทธิพลนะครับการโน้มน้าวนะครับสิ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างอำนาจและอิทธิพลคือบารมีนะครับบารมีคือการทำความดีอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งมีหลักอยู่สิบประการนะครับใครที่สนใจเนี่ยลองไปหาข้อมูลเพิ่มได้นะครับแต่ถ้าเรายึดหลักในบารมีสิบประการนี้นะครับจะทำให้องค์กรของคุณเข้มแข็งนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าทานบารมีศีลบารมีอะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับลองไปศึกษาดูนะครับแต่ถ้าเราเดินทางสายนี้นะครับในการสร้างบารมีนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างอำนาจและอิทธิพลนะครับก็จะทำให้นะครับทิศทางขององค์กรคุณเนี่ยไปได้ดีเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำหรือจะเป็นลูกน้องจะเป็นเจ้านายก็ตามนะครับเป็นลูกน้องก็ยึดหลักทางนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณศึกษาในเรื่องของการทำความดียังไงชีวิตคุณต้องดีอยู่แล้วนะครับและบารมีก็คือการทำความดีในเรื่องของการงานนะครับอ่าทำดีไม่ใช่ทำดีแค่วันสองวันนะครับคุณต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับมันก็จะเกิดคำว่าวิริยะบารมีนะครับแล้วก็ถ้าเราอดทนทำได้ภาคเพียรพอก็จะเกิดขันติบารมีนะครับอ่ะส่วนที่ที่เหลือลองไปหาศึกษาเพิ่มเอานะครับแต่ถ้ามีสองอย่างนี้เนี่ยก็ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จและก็ก้าวหน้านำล้ำคนอื่นไปได้แล้วนะครับเอาต่อมานะครับเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนนะกลางเดือนปัญหาก็ยังรุมเร้าชาวราศีพฤษภอยู่ดีนะครับแต่ทิศทางเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับอ่าท่าทีเริ่มปรับนะครับเริ่มมีความอ่อนโยนขึ้นภายในนะครับเพียงแต่ว่านะครับมันก็จะมีความวิตกกังวลนะครับไม่ว่าจะมาจากจิตใจของคุณนะครับหรือมาจากบุคคลภายนอกก็ตามนะครับมันอาจจะเพราะว่าช่วงช่วงต้นเดือนเนี่ยมันบีบกันมากเกินไปหน่อยนะครับกลางเดือนก็เลยเกิดความระแวงขึ้นมานะครับเกิดความระแวงเกิดความจับผิดนะครับแต่ก็มีพลังของความอ่อนโยนนะปรับท่าทีลงมาแล้วนะหลังจากที่แข็งเกินนะครับเริ่มมีความอ่อนนี่แหละครับผมพลังของพระคุณนะครับหรือพลังของอิทธิพลนะครับแต่ก็ยังมีความระแวงอยู่นะเอ๊ะว่ามันจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่าหรือว่าอะไรนู่นนี่นั่นปัญหามันค่อนข้างจะลุมมาเยอะปัญหาเนี่ยครับผมเป็นช่วงที่ทดสอบเลยนะครับทดสอบจิตใจคุณทดสอบองค์กรนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอิทธิบาทสี่ไปเลยนะครับผม ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะครับผมสิ่งสำคัญที่สุดนะครับสำหรับเวลาที่เราเกิดปัญหานะครับ ก็คือการใช้วิมังสานะครับหรือการลองผิดลองถูกนั่นเองนะครับการทบทวนตัวเองนะครับเกิดปัญหาขึ้นมานะครับถ้าเราไม่สรุปบทเรียนนะครับไม่สรุปบทเรียนว่ามันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างที่เราทำงานนะครับเราก็จะได้ทำพลาดแบบเดิมนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับการทบทวนตัวเองเวลาที่เกิดปัญหานะครับแล้วก็เอามาสรุปบทเรียนนะครับเราก็จะสามารถผ่าทางตันไปได้แล้วก็จะทำให้การประสบความสำเร็จไปได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเริ่มมีจุดตรงกลางแล้วเห็นไหมครับอ่าอันนี้พระเดชนะครับอันนี้พระคุณนะครับอันนี้อำนาจอันนี้อิทธิพลนะครับพอมาจูนกันปุ๊บนะครับแน่นอนนะครับผมปลายเดือนโอ้โหความรุ่งโรจน์โชติช่วงรอชาวราศีพฤษภเลยนะครับผมอ่าก็คือคุณจะมีโอกาสนะครับผมที่จะได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับมีที่ปรึกษาชั้นดีมีการ support สนับสนุนนะครับมาจากเพื่อนคู่คิดหรือว่ามาจากคู่ค้าของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยอาจจะมีคนที่ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีแล้วทำให้กิจการทำให้การหน้าที่การงานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จไปอย่างดีงามเลยนะครับโอ้ก้าวมาเลยนะครับก้าวมาก้าวหน้าก้าวแล้วก็ก้าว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 ต่อไปเลยนะครับเพราะว่าจะได้รับพลังแห่งผู้นำมาด้วยนะครับพลังของพระอาทิตย์นะครับผมส่งมาเป็นพลังงานที่บวกมากๆเลยนะครับ จะเป็นพลังงานที่ทำให้คุณรุ่งโรจน์โชติช่วงนะครับหยิบจับอะไรก็สำเร็จเลยนะครับอรอไปเดือนเนี่ยคุณหยิบจับอะไรก็สำเร็จแน่นอนแถมคุณยังจะมีพลังของเสน่ห์ที่ ในเกิดจากการทำงานด้วยนะครับเรียกได้ว่าใครเห็นคุณทำงานในช่วงนี้ก็โอ้โห หลงคุณเลยนะครับเสน่ห์ดึงดูดนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าทำอะไรมันก็มีการปรับสมดุลได้ดีนะครับตัวของไฮเบสซีดเนี่ยจะเป็นนอกจากในเรื่องของเสน่ห์ที่ดึงดูดนะครับมันก็จะมีหยินและหยางด้วยนะครับเห็นไหมครับดำขาวนะครับผมมันก็จะเป็นเรื่องของการปรับสมดุลตรงกลางให้ดีแล้วก็เกิด เสน่ห์ในเรื่องของการทำงานนะครับโดยเฉพาะถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะครับทำอะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับหญิงหญิงทั้งหลายนะครับจะยิ่งดีเลยนะครับโอ้ได้ทั้งพลังงานของผู้นำแล้วก็พลังของเสน่ห์ในการทำงานนะครับทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยรุ่งโรจน์มากๆเลยนะครับอ่ะผ่านช่วงต้นเดือนนะครับที่วุ่นวายหน่อยนะครับเข้ากลางเดือนเนี่ยอาจจะปวดหัวสักนิดนึงพอผ่านกลางเดือนฉลุยเลยนะครับหยิบจับอะไรก็สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ แม่การงานถือว่ารุ่งเลยนะครับแต่ก็มีเรื่องที่คุณจะต้องจัดการเหมือนกันนะครับภายในองค์กรของคุณนะครับเอาต่อไปนะครับมาดูดวงการเงินของชาวราศีพฤษภกันบ้างดีกว่านะครับการงานถือว่าโอเคเลยนะการเงินจะเป็นยังไงนะครับขอดวงการเงินนะครับ ของ ชาว ราศีพฤษภด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับ ของ ชาว ราศีพฤษภด้วยนะครับ อ่ะดวงการงานนะเปิดเดือนมาปวดหัวจริงนะครับภายในองค์กรคุณนะแต่การเงินไม่ได้แย่เลยนะครับเข้าเดือนมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหเงินเนี่ยต่อยอดเลยอาจจะเป็นเพราะว่านี่ก็เป็นไปได้นะครับคุณอาจจะไปเปิดช่องทางธุรกิจใหม่ๆหรือว่าทำหน้าที่ทำงานอะไรใหม่ๆมันก็เลยวุ่นวายนึกออกไหมครับแต่ความวุ่นวายก็มาพร้อมเงินนะครับอ่ามี The Star เข้ามานะครับแปลว่าเงินเนี่ยเข้ามาแบบว่าดีมากๆเลยนะครับอาจจะมีเงินก้อนใหญ่ก็เป็นไปได้นะครับอาจจะได้เงินจากแดนไกลก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามีหนึ่งดาบขึ้นมาด้วยนะครับหนึ่งดาบนี่สื่อความหมายไปที่แดนไกลได้นะครับอาจจะได้เงินจากต่างแดนนะครับลงทุนเกี่ยวกับพวกอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็ส่งเงินมาให้คุณนะครับหรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจก็ได้นะครับเพราะช่วงนี้ภาวะของการเกิดขึ้นอะไรปั่นป่วนเนี่ยทำให้คุณต้องตัดสินใจอะไรให้เด็ดขาดนะครับแต่การตัดสินใจนั้นนะครับฟันชั่วเลยจะทำให้เงินเข้ามาหาคุณเลยนะครับเอาไปเสือสตาร์เลยนะครับและเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนโอ้โหการเงินชาวราศีพฤษภนี่ไม่ค่อยจะสะดุดเลยนะครับการงานมีปัญหานู่นนี่นั่นมีเรื่องอะไรสารพัดพิษสารพัดอย่างนะครับแต่ส่วนมากจะเกิดจากคนภายนอกนะ แต่ว่าการเงินของคุณเนี่ยดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับลูกค้าให้การผลักดันสนับสนุนนะครับผู้ใหญ่นะก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับแล้วก็อาจจะได้เงินอะไรจากที่สิ่งที่ไม่คาดฝันเนื้อนะครับมันจะมาแบบปุบปับปัจจุบันทันด่วนเลยนะครับอยู่ดีๆก็ได้ครับไม่ได้คาดคิดว่าจะได้เงินก็ได้ซะอย่างนั้นนะครับโอ้โหช่วงเดือนกันยายนนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับเข้าเดือนมาปุ๊บเนี่ยการงานปวดหัวหน่อยแต่การเงินรุ่งมากนะครับอย่างไรก็ดีนะครับอ่าในช่วงปลายเดือนอาจจะมีเหตุจะต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายสักนิดนึงนะการเงินคุณดีนะดีแน่นอนนะครับไพ่ออกมาเนี่ยแทบจะไม่มีพลังงานลบเลยนะครับมีสิบถ้วยเข้ามาแปลว่าเงินคุณก็ไหลมาอย่างต่อเนื่องนะครับไหลมาพร้อมความรักซะด้วยนะครับมี The Lover ด้วยนะครับอาจจะเป็นแบบว่าเจ้านายรักเจ้านายเอ็นดูนะครับถ้าคุณทำงานประจำนะครับถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็โอ้โหลูกคงลูกค้าค่อนข้างจะรักค่อนข้างจะเมตตาอยากจะให้เงินอยากจะสนับสนุนนะครับแล้วก็ทำให้การเงินของคุณเนี่ยไม่ขาดมืออย่างแน่นอนนะครับมีเงินก้อนเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนถึงปลายเดือนเลยแต่ว่าปลายเดือนจะมีเหตุให้ต้องใช้เงินเหมือนกันนะครับโอ้โหน่าจะเป็นการจัดการคนรอบข้างของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะทำถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอาจจะจัดการคนภายในองค์กรนะครับที่ปวดหัวนะก็แบ่งสรรปันส่วนกันไปนะครับแต่ถ้าคุณทำงานประจำหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีญาติสนิทมิตรสหายอะไรอย่างเงี้ยปั่นป่วนหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะไปใช้จ่ายกับเรื่องส่วนตัวเหมือนกันนะครับว่ามันเครียดนึกออกไหมครับมันเครียดอาจจะเครียดเรื่องการงงการงานนะครับอยากจะใช้เงินมากอันนี้ไม่ผิดนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่าลืมนะครับเวลาเราได้เงินก้อนได้เงินอะไรมาเนี่ยจัดสรรปันส่วนให้ดีนะครับเอาไว้ส่วนหนึ่งเก็บออมบ้างนะครับหรือว่าเอาไปลงทุนต่อยอดบ้างก็จะทำให้เงินทองของคุณเนี่ยเจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ แม่การงานถือว่าเยี่ยมการเงินถือว่าดีเลยนะครับพลังงานลบแทบจะน้อยมากเลยนะครับเอาต่อไปนะครับมาดูความรักกันบ้างดีกว่านะครับการงานรุ่งการเงินโลดความเงินกาการความรักจะเป็นยังไงนะครับเอาความรักคนมีคู่ของชาวราศีพฤษภก่อนเลยนะครับขอดวงความรักนะครับ ของ คนมีคู่นะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของคนมีคู่นะครับ ที่เกิดในราศีพฤษภด้วยนะครับผม สำหรับดวงความรักนะครับโอ้เปิดเดือนมานะแม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับกับคู่ของคุณนะครับจริงๆความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงกันดีนะครับแต่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยโหยหามากเกินไปหน่อยนะครับมีภาวะของการที่ไล่ตามนะครับไล่ตามเนี่ยไม่ว่าจะไล่ตามเรื่องอะไรเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเสพติดโดปามีนนะครับอาจจะโหยหาต้องการความรักตลอดเวลานึกออกไหมครับพอแฟนหายก็เอ๊ะไปไหนนู่นนี่นั่นเกิดการภาวะของการตามจิกขึ้นมานะครับตามจิกต้องการนะครับแล้วก็แบบจี้เกินเหตุนะครับผมจี้เกินเหตุมันก็เกิดความรู้สึกสร้างความอึดอัดให้กับความรักได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาเนี่ยต้องปรับลดลงนะครับถ้าเป็นฝั่งเขาเนี่ยเอาคลิปหมอตุลให้ดูเลยก็ได้นะครับว่าเฮ้ยบางทีนะครับเราจะต้องเหลือที่ว่างให้กันบ้างนะครับปล่อยให้เขาไปทำงานทำการบ้างว่างั้นเถอะนะครับเพราะจริงๆความรักของคุณและคู่รักนะถือว่ายังมั่นคงกันดีอยู่นะครับมีพลังของ Queen of Wands ในความมั่นคงในความรักนะครับแต่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับที่มาโหยหามากจนเกินเหตุแล้วล่ะครับผมมันก็เลยสร้างความอึดให้กับอีกฝ่ายได้เพราะฉะนั้นปรับจูนเรื่องตรงนี้ลงสักนิดนึงก็จะดีมากๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนโอ้ความรักของคุณกลับมาดูแลกันเป็นอย่างดีอีกครั้งนะครับเป็นไปได้เหมือนกันนะครับอาจจะกระทบชิ่งมาจากการงานนะครับพอการงานมันปวดหัวต้องไปโฟกัสนะครับไอ้ฝ่ายที่ไม่ได้ทำอะไรเยอะนึกออกไหมครับมันก็เลยไปตามไปบอกโอ้ยเธอทำอะไรอยู่นะกลายเป็นสร้างความอึดอัดนะครับแต่พอเข้าสู่กลางเดือนอาการงานเริ่มโฟนึกออกไหมครับมันก็เลยมีภาวะของการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันเป็นอย่างดีนะครับอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยดูแลทางการเงินก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามี King of Pentacles นะครับแล้วก็จะมีตัวของสี่ไม้เท้าขึ้นมาแปลว่าโอ้โหมองกันไปไกลแน่นอนนะครับคุณและคู่รักคนนี้นะครับมองกันไปในไกลถึงอนาคตได้เลยนะครับตกถ้ายังไม่แต่งเนี่ยมีเกณฑ์จะได้แต่งกันเลยนะอ่าไม่ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องความรักเลยนะครับอย่างที่คุณจะต้องปรับอย่างเดียวเลยนะครับอ่าก็อย่างที่บอกนะครับตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับความหึงความหวงจนเกินเหตุนะครับความคิดมากหวาดระแวงตรงนี้ต้องลดเลยนะครับฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะปิดตัวเองไม่ค่อยจะอธิบายเท่าไหร่นะครับเวลาคนรักอ่าคิดมากก็แทนที่จะบอกเขาดีๆก็อาจจะแบบว่าเออแล้วจะทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ไม่ดีนะครับก็อาจจะต้องเปิดหน่อยแต่ฝ่ายที่หึงเกินเหตุคิดมากเกินเหตุอันนี้ก็ต้องปรับลดลงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทิศทางความรักของคุณเนี่ยยังมีความไปกันข้างหน้าอย่าลืมนะครับเป็นคู่คู่ที่แบบว่าไปกันได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีพลังของการอภัยซึ่งกันและกันอยู่นะครับสิ่งที่จะต้องทำเลยแน่นอนนะครับสองไม้เท้าคือการพูดคุยกันนะครับ คุยกันให้มากขึ้นนะครับบอกเขานะครับสื่อสารกันให้มากขึ้นนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างจะดีเลยนะไม่ได้มีเกณฑ์ทะเลาะนะครับแต่เป็นเกณฑ์ของการที่คิดมากหวาดระแวงจิตตกหึงหวงตามจิตไล่ตามความรักไล่ตามโดพามีนแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นเนี่ยก็พูดง่ายๆเลยเรื่องจุกจิกของความรักนั่นแหละครับผมต้องปรับจูนกันสักนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภในสำหรับคนมีคู่นะครับ แม่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีพอสมควรเลยนะเรื่องลิ้นกับฟันเรื่องจุกกระจิกในเรื่องปกติของความรักนะครับเอาต่อไปนะครับมาดูดวงความรักคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงในเดือนกันยายนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับขอดวงความรักนะครับ ของ ชาวโสด ขอดวงความรักคนโสด ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ ในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะครับ โอ้สำหรับชาวโสดนะเปิดเดือนมานะครับมีเกณฑ์เลยนะโอ้เข้าเดือนปุ๊บเลยนะครับมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบ คนแดนไกลนะครับอ่า สายฝอนี่เตรียมเลยนะครับอาจจะเจอชาวต่างชาติต่างภาษานะครับเข้ามาหรืออาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับอยู่กันคนละที่นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับมีความกระตือรือร้นสูงมากนะครับแต่ดวงคุณเปิดตั้งแต่เข้าต้นเดือนเลยนะอ่ะแล้วก็จะมีเกณฑ์นะครับได้คุยกันเลยนะครับได้คุยได้พัฒนาความสัมพันธ์กันตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับอ่ะเล็งไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูแบบว่าอ่าอยู่ในเครื่องแบบนะครับบุคลิกแบบว่ามั่นใจตัวเองสูงนะครับมีความกระตือรือร้นนะครับหรือคนในแดนไกลก็ตามจะเข้ามาหาคุณนะครับแล้วก็นะครับผมมาเข้าในช่วงกลางเดือนนะครับ ยังไม่ได้โรแมนติกอ่าต้องบอกงี้เลยนะครับยังเป็นลักษณะที่คุยคุยกันอยู่นะครับเพราะว่ามันมันมีความแบบว่าไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ยังยึดติดกับสิ่งเดิมๆหรือว่าอาจจะยังยังจัดการตัวเองไม่เด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะครับอาจจะมีคนเก่าเข้ามาพัวพันนะครับทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่คืบหน้านะครับหรือว่าถ้าไม่ได้เป็นคนเก่ามาพัวพันนะครับก็อาจจะเป็นอ่าการยึดติดกับสิ่งเดิมๆนึกออกไหมครับยึดติดกับความเจ็บปวดจากครั้งเก่าไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะครับถ้าเป็นฝั่งคุณเนี่ยจำเป็นเลยนะครับ move on เลยนะครับถ้าคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะเพราะคนคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่โอเคในระดับหนึ่งเลยนะอ่ะเพราะว่ามีความมั่นคงด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งเขาเนี่ยก็โอ้โหอันนี้พูดยากนะครับอาจจะต้องใช้เวลานะครับต้องต้องให้เขาบอกว่าอ่าเคลียร์เรื่องของตัวเองให้ได้ move on ให้ได้ก่อนนะครับไม่ว่าจะคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับเพราะว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ยรอไปเลยครับไพ่ของคุณเนี่ยมันจะไม่ได้บอกว่า ไปเร็วนะครับมาเจอจริงได้คุยจริงนะครับแต่ก็ยังมีความภาพของการที่จับผิดกันอยู่นะครับคิดมากกันอยู่นะครับแล้วก็ชุลมุนวุ่นวายนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างเขาหรือฝั่งคุณก็เป็นไปได้นะครับทำให้นะครับแต่ว่าถามว่ามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหมมีสูงเลยนะเพราะว่ามีเจ็ดเหรียญขึ้นมาด้วยเจ็ดเหรียญนี่หมายถึงว่าความผลิดอกออกผลในเรื่องของความรักนะครับแต่ก็จะมีพลังงานของการจับผิดคิดมากหวาดระแวงนะครับวิตกโอ้อันนี้สูงมากเลยนะเพราะว่ามาสองใบเลยนะครับทั้งเก้าเหรียญทั้งแปดดาบเลยนะครับแล้วก็ความวุ่นวายที่เกิดจากบุคคลภายนอกเป็นไปได้สูงเลยนะที่อาจจะมีคนเก่าเข้ามาพัวพันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้ให้จบก่อนนะครับถ้าจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่เอาดีกว่ารู้สึกมันไม่มั่นใจอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ชาวราศีพฤษภว่าจะเอายังไงสำหรับชาวโสดนะแต่ว่าคุณจะได้เจออย่างแน่นอนนะครับในเดือนนี้นะคนที่คุณอ๋อโอเคเลยคนในแดนไกลคนที่มีความมั่นใจตัวเองหน้าที่การงานดีนะครับแต่จะต้องเคลียร์นะครับเคลียร์ปัญหาที่พัวพันหรือว่าเคลียร์ในเรื่องของสิ่งที่อ่ามันเป็นอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามก็จะมีโอกาสพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันได้นะครับเอาพูดง่ายๆนะครับจะมีความสัมพันธ์ที่ยังเป็นคนคุยอยู่นะครับเข้ามาหาชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนนะครับ เอาจบการทำนายของช่อง Tarot with Tul เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของหมอตุลนะครับสามารถกดเข้าไปในช่อง playlist ได้เลยนะครับมีคำทำนายดวงตามราศีดวงความรักตามวันเกิดนะครับดวงครึ่งปีหลังแล้วก็ดวงลักษณะเนื้อคู่นะครับแล้วก็ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับที่ผมจะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่ ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Tarot with Tul นะครับฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้ออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม